สวัสดีค่ะ ในบทนี้เราก็จะเข้าสู่ในบทที่ 3 นะคะ คือตัวเลขวันแล้วก็เดือนนะคะ Tallene, dagene og månedene Tallene คือตัวเลขตัวนี้นะคะ Tallene คือตัวเลขทั้งหลายเนาะ อันที่สำคัญสำคัญ Dagene ก็คือวันต่างๆ Månedene ก็คือเดือนต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูขออ่านจอข้างๆด้วยนะคะ มาดูชนิดของตัวเลขเนาะ ตัวเลขเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชนิด เขาเรียกว่า grunntall นะคะ Grunntall ก็คืออันนี้ grunntall นะ Tall แปลว่าตัวเลข Grunn แปลว่าพื้นฐาน ธรรมดา ก็คือเลขธรรมดา เลขมาตรฐาน เลขชนิดแรกเนี่ย grunntall ก็คือตัวเลขธรรมดานี่แหละค่ะ ที่เราเรียก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ เรานับธรรมดานะคะ แล้วมีตัวเลขชนิดที่ 2 ที่ Ordenstall นะคะ Ordenstall นะ Ordenstall ก็คือเลขลำดับครูให้เป็นคิดว่าอย่างนี้ละกัน เพราะว่ามันจะได้จำได้เนาะว่าลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 คือเรียงลำดับ Ordenstall คือเลขที่บอกลำดับต่างๆ เช่นที่ครูให้ประโยคข้อความนี้มานะคะ คนที่สอบได้ที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 คนที่วิ่งเข้าเส้นชัยได้ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 อย่างเงี้ย หรือที่เราเห็นง่ายๆในชีวิตประจำวันก็คือชั้นของตึก <coughs> เขาอาจจะถามเราว่าเราอยู่ตึกชั้นที่เท่าไหร่ เราอาจจะบอกว่าฉันอยู่ชั้นที่ leilighet หรือว่าห้องบ้านชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็น Ordenstall แล้วการขึ้นลิฟต์เหมือนกัน เวลาที่เราขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นขึ้นตึกเงี้ย ก็จะบอกว่าไปชั้นไหนก็จะใช้ Ordenstall นะ การบอกวันที่เหมือนกันนะคะ การบอกวันที่ก็จะเป็นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ก็เรียงกันไปเนาะ อันนี้คือ Ordenstall มี 2 ชนิดนะคะ Grunntall 1 2 3 นับมีของ 3 อย่าง 4 อย่าง Ordenstall Ordenstall ก็คือเลขลำดับ คนที่สอบได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตึกชั้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ลิฟต์ขึ้นลิฟต์นะคะ อันนี้คือในส่วนแรกที่เราจะต้องรู้จัก ทีนี้เรามาฝึกนับเลขธรรมดานะคะ นับเลขธรรมดาเนาะ Grunntall นะคะ นับจากภาษา norsk แล้วก็แปลเป็นไทยนะคะ En 1 to 2 tre 3 fire 4 fem 5 seks 6 sju 7 หรือ syv 7 ก็ได้นะคะ syv ต้องดูปากด้วยนะคะ เป็น e เป็น syv นะคะ syv 7 åtte 8 ni 9 ti 10 ทีนี้ขอนับเป็นภาษา norsk อย่างเดียวนะคะ ให้จะได้ฟังเสียงชัดๆเนาะ En en to to tre tre fire fire fem fem seks seks ตัวเลข 6 เนี่ยจะต้องออกเสียงตัวท้ายด้วยนะคะ seks ออกให้ชัดเจนนะ sju sju นะคะ S J เป็น ch นะคะ แล้วตัวนี้ syv syv ต้องทำปากเป็นตัว e ด้วยนะคะ syv นะคะ ต่อไปเลข 8 åtte åtte เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว O นะคะ เป็นตัว O นะจำไว้นะ åtte เลข 8 Ni ni สระอี ปากยิ้มนะคะ ni ni เหมือนกันกับตัว T เลข 10 Ti ti เลข 10 ค่ะ นับด้วยกันนะ En en to to tre tre fire fire fem fem seks seks sju sju syv syv åtte åtte ni ni ti ti Ni กับ ti นี่ต้องฉีกยิ้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นสระอีนะคะ ทีเนี้ยมาถึงเลข 11 11 elleve elleve นะคะ L elleve elleve นะคะ ถ้าออกเสียงเป็นสองพยางค์ให้มีตัว L ที่ชัดเจนนะคะ elleve elleve เลข 12 tolv tolv มี v ตัว v เบาๆในปากนะคะ ก็เอาฟันข้างบนมาประกบกับริมฝีปากข้างล่าง แต่ไม่ออกเสียง แค่ทำปากเฉยๆ tolv tolv นะคะเป็น 12 เลข 13 tretten tretten นะคะ tretten นะ tretten 13 ทีนี้เลขยากหน่อย เลข 14 fjorten fjorten เลขนี้ยากสำหรับหลายๆคนเลยล่ะค่ะ เทคนิคนะคะ ครูขอแนะนำว่าให้ออกคำนี้ก่อน fjort เนี่ยนะคะ ตัว F ไม่ออก f แต่ให้ออกลมเฉยๆว่า เหมือนออกเสียงนะคะ แล้วก็คำนี้ออกเสียงว่ายุด ยุด ยุดนะ ออกเสียงเป็นหยุด หยุด หยุดนะคะ ไม่ออกเสียงฟยุดนะ ถ้าฟยุดเราจะออกเสียงเพี้ยนทันทีนะคะ ออกเป็นหัดคำนี้ก่อนนะคะว่า fjort หยุด หยุด ก็จะเป็น fjort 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 นะเต้นเราได้อยู่แล้ว เอาสองคำสองพยางค์นี้มารวมกันเนาะ เป็น fjorten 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 ฝึกคำว่า fjort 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 ให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นให้มันเป็นหนึ่งพยางค์เป็น fjort เบาๆนะคะ ให้มันรีแลกซ์ในปากนะ เป็น fjorten นะคะ fjorten ก็หัดนะคะ ให้หัดนะ 14 เนาะ ต่อไปเลข 15 femten femten 16 เขียนว่า seks นะ seksten แต่ออกเสียงว่า seksten seksten พิเศษหน่อยนึงก็เลยแยกสองคำนี้มาอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนกันกับเลข 17 17 ออกเสียงว่า sytten sytten นะคะ sytten นะ 16 seksten 17 sytten นะคะ ดูคำอ่านเอาเนาะ ทีนี้เลข 18 18 เราอ่านว่า atten นะคะ atten เหมือนคล้ายๆกันนะ เลข 8 เขียนด้วยตัว O ออกเสียงว่า åtte แต่เลข 18 เขียนด้วยตัว R นะคะ R เราก็เลยต้องออกเสียงว่า atten นะ atten คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะคะจำไว้ว่า 18 ออกเสียง R แล้วก็เขียนด้วย R นะคะว่า atten นะ19 nitten nitten อันนี้ง่ายเนาะ20 ทีนี้20 เป็น tjue นะ tjue tjue นะคะ tjue นะ tjue ไม่ยากเนาะมีไม่กี่คำที่มันยาก เรานับไปด้วยกันเนาะสองครั้งนะคะ elleve elleve 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 อันนี้ก็ให้ฝึกนะคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญเองเนาะ เดี๋ยวดูต่อไป เมื่อกี้ grunntall เราก็มีเลขเป็นอีกชนิดหนึ่งก็คือเลขลำดับเนาะ เป็น ordenstall นะคะ ordenstall ก็คือเลขลำดับ ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เลข grunntall เรานับ 1 2 3 1 2 3 4 5 6แต่ถ้าเป็น ordenstall เลขลำดับเนี่ยเขาจะมีชื่อต่างหาก เขาจะมีการเรียกแบบต่างหากนะคะ เรามาดูลำดับที่1นะคะ ครูใช้คำว่าลำดับที่ 1 ลำดับที่ 1 เห็นไหมคะ ตัวเลขเขาจะมีจุดอยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นเลขลำดับ ordenstall นะคะ เลข 1 ลำดับที่ 1 เขาเรียกว่า første første นะคะ første ลำดับที่ 2 andre andre ลำดับที่ 3 tredje tredje ในหนังสือเล่มเก่านะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ ช่วงนี้แดดออกก็จะมีภูมิแพ้มาเยือนนะคะถ้ามันยาก tredje หรือบางทีครูอาจจะเขียนเป็น tredje สระเอียนะคะสระเอียหรือเปล่า tredje เนี่ยก็ใกล้เคียงกันก็ใช้ได้ หรือถ้าอยากออกบางคนที่ออกทรไม่ทันไม่ถนัดนะคะ ให้ออกเสียงว่า tredje ก็ได้ tredje tredje นะคะ tredje นะคะ tredje อันนี้ก็จะเสียงก็จะใกล้เคียงนะคะเผื่อบางคนที่ออกเสียงไม่ได้นะ ถ้าจะให้ชัดเจนก็คือ tredje หรือ tredje ก็ได้นะคะหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆ หรือ tredje ก็ใช้ได้ค่ะ tredje ก็เสียงมันก็จะกลืนกันอยู่นะ ลำดับที่ 4 fjerde fjerde ลำดับที่ 5 femte femte ลำดับที่ 6 เขาเปลี่ยนรูปไปนะคะ sjette sjette อันนี้ครูเขียนเป็นตัวเอียงให้เพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปไปเลย ก่อนหน้านี้เราอาจจะเดาได้อยู่นะคะก็อาจจะมีบางตัวที่ใกล้เคียงอยู่อย่างเช่นลำดับที่ 5 อย่างเงี้ยมี femte มี fem อยู่ แต่ลำดับที่ 6 ก็คือ sjette นะคะ sjette ลำดับที่ 7 เราพูดได้ 2 แบบเนาะ sjuende sjuende นะ sjuende หรือ sjuende ก็ได้นะคะ หรือใช้คำว่า syvende syvende หรือ syvende ก็ได้นะคะ ก็ sjuende syvende ก็เป็นลำดับที่ 7 ต่อไปลำดับที่ 8 åttende åttende นะคะ ต้องมี ende ด้วยนะ åttende อันนี้ถึงคน norsk เขาถึงจะได้ยินว่าเป็นลำดับที่ 8 นะ ลำดับที่ 9 niende niende นะคะ niende ลำดับที่ 10 tiende tiende ทบทวนเนาะ Første første andre andre tredje tredje fjerde fjerde femte femte sjette sjette sjuende sjuende syvende syvende åttende åttende niende niende tiende tiende ทีนี้ลำดับที่ 11 นะคะ ลำดับที่ 11 ellevte ellevte นะคะลำดับที่ 12 tolvte tolvte ลำดับที่ 13 trettende trettende ลำดับที่ 14 fjortende fjortende ลำดับที่ 15 femtende femtende ลำดับที่ 16 ทีเนี้ย ก็จะกลับมาเป็นเลข 16 เหมือนเลขธรรมดา ก็จะพูดว่า sekstende sekstende เลข 17 ก็จะเป็น syttende syttende นะคะ syttende เหมือน syttende mai ก็คือวันที่ 17 พฤษภาก็คือวันชาติของนอร์เวย์เนาะ เลข 18 ลำดับที่ 18 attende attende ลำดับที่ 19 nittende nittende ลำดับที่ 20 tjuende tjuende ทบทวนนะคะ Ellevte, ellevte, tolvte, tolvte, trettende, trettende, fjortende, fjortende, femtende, femtende, sekstende, sekstende, syttende, syttende, attende, attende, nittende, nittende, tjuende, tjuende อันนี้ก็ให้ฝึกและฝึกและฝึกนะ เราไปดูหน้าต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูวันและเดือนต่างๆนะคะ Dagene og månedene เรามาฝึกประโยคที่เราจะได้ฝึกที่โรงเรียนละกันนะคะ เขาบอกว่า 7 วันใน 1 สัปดาห์ หรือบ้านเราเรียกว่า 1 สัปดาห์มี 7 วันนั่นแหละค่ะ จะเอาท้ายประโยคหรือต้นประโยคขึ้นก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ 1 สัปดาห์มี 7 วัน 1 อาทิตย์มี 7 วัน ภาษา norsk เขาเรียกว่า Det er 7 dager i en uke. Det er 7 dager i en uke นะ En uke ก็คือ 1 สัปดาห์นะคะ 7 dager ก็คือ 7 วันคำว่า uke จะบอกว่า uke ก็ได้หรือว่า uke ก็ได้นะคะ เสียงก็จะไปเหมือนกันนะคะ แต่ขอให้ออกเสียง u ให้ชัดนะคะ ครูเขียนแบบนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนออกเสียงชัดค่ะ u g u g นะคะ มันก็จะได้เสียงที่เป็น u g หรือว่า u g เหมือนกัน ขอให้เสียง u ให้ชัดเจนค่ะ มาดูวันต่างๆเนาะวันจันทร์นะวันจันทร์ Mandag นะคะ อาจจะติดตลกหน่อยนะ dag เนาะ โดยเฉพาะคนอีสานนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็เขียนให้อ่านให้ชัดเจนนะอย่าคิดอะไรมาก วันจันทร์ Mandag Mandag วันอังคาร Tirsdag Tirsdag วันพุธ Onsdag Onsdag วันพฤหัสบดี Torsdag Torsdag วันศุกร์ Fredag Fredag วันเสาร์ Lørdag Lørdag และวันอาทิตย์คือ Søndag Søndag ออกเสียงเออนะคะสระเออนะสระเออ søn นะคะ Søndag ทบทวนอีกรอบนะคะ วันจันทร์ Mandag Mandag วันอังคาร Tirsdag Tirsdag วันพุธ Onsdag Onsdag วันพฤหัสบดี Torsdag Torsdag วันศุกร์ Fredag Fredag วันเสาร์ Lørdag Lørdag วันอาทิตย์ Søndag Søndag ทบทวนเฉพาะภาษา norsk นะคะ Mandag Mandag Tirsdag Tirsdag Onsdag Onsdag Torsdag Torsdag Fredag Fredag Lørdag Lørdag Søndag Søndag อันนี้ก็ฝึกเนาะ เดือนต่างๆนะคะ มันมีประโยคนึงที่บอกว่า 1 ปีมี 12 เดือนนะ เขาเขียนอย่างนี้นะคะว่า Året har 12 måneder Året har 12 måneder Året ก็คือ 1 ปีนะ 1 ปี แล้วก็มี 12 เดือน 12 เดือน måneder ก็เป็นคำที่เป็นพหูพจน์มีหลายเดือนนะคะ เรามาเริ่มต้นจากเดือนมกราคม Januar Januar เดือนกุมภาพันธ์ Februar Februar เดือนมีนาคม Mars Mars เดือนเมษายน April April นะคะ April นะคะ April เดือนพฤษภาคม Mai Mai จะเป็นไม้ก็ได้หรือไม่ก็ได้นะคะ เดือนมิถุนายน Juni นะคะ Juni ตัว U นะคะ Juni นะคะ เหมือนกันกับเดือนกรกฎาคม Juli Juli เดือนสิงหาคม August August อันนี้อาจจะออกเสียงยากหน่อยนะคะ Au นะคะ R U ก็จะเป็น Au แล้วก็ gus ค่ะ ทำปากด้วย gus ค่ะ gus August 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 ออกยากหน่อยนะคะ August นะทำปาก August ต่อไปเดือนกันยายน September September อันนี้ไม่ยากเนาะ เดือนตุลาคม Oktober Oktober เดือนพฤศจิกายน November November และเดือนธันวาคม Desember Desember นะคะ ทบทวน Januar Januar Februar Februar Mars Mars April April Mai Mai Juni Juni Juli Juli August August September September Oktober Oktober November November Desember Desember 12 เดือนนะคะ ทีนี้ <coughs> นะคะเรื่องเกี่ยวกับ วันนี้บอกวันนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้เมื่อวานวันมะรืนนี้เป็นยังไงนะคะ ดูง่ายๆ ถ้าวันนี้ครูยืนอยู่เส้นนี้นะคะ I dag คือวันนี้ I går I dag วันนี้นะคะ I dag I går I går คือเมื่อวาน I morgen I morgen คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ I overmorgen I overmorgen ก็คือวันมะรืนถัดจากวันพรุ่งนี้ไป ทีนี้บางทีถ้าไปที่โรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะ วันนี้คือวันนี้ตอนนี้นะคะเขาอาจจะให้เรายืนอย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้มือ อย่างเช่น ตัวมดไอ้ตัวเนี้ยนะคะ สมมุติว่าเราเป็นเราครูเขาจะมักจะให้ ตัวอย่างเป็นตัวครูของเขาเองนะคะว่าวันนี้คือ i dag i dag นะคะ i dag เมื่อวานนี้คือมันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเรานะอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า i går I går อ่ะโอเค อ่ะ i dag วันนี้นะคะ i går I går เมื่อวาน i går อยู่ข้างหลังมันเกิดขึ้นไปแล้ว ทีนี้ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าก็คืออนาคตใช่ไหมคะ วันนี้ พรุ่งนี้ วันนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ i går, i dag พรุ่งนี้ก็คือ i morgen, i morgen แล้วเลยจากวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันมะรืนก็เป็น i overmorgen, i overmorgen เขาอาจจะสอนแบบนี้นะคะ ให้จำได้ว่า i dag คือเราปัจจุบันนี้แหละ i dag, i går, i morgen, i morgen กล้อง i morgen, i overmorgen, i overmorgen ก็วันมะรืนนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการเรียนรู้เนาะ I dag, i går, i morgen, i overmorgen.